ตัวนี้มันจะเป็นตัววัดอารมณ์ความรู้สึกเราได้หรือระดับระดับของการเป็นเรานะคะทุกคนอย่างเช่น ความโกรธเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะนั้นความโกรธของเราอ่ะที่เราแสดงออกไปอ่ะทุกคนที่เราโกรธโกรธ โกรธลูกโกรธสามีโกรธเพื่อนโกรธแฟนโกรธโกรธคนรอบกายเราอ่ะแล้วเวลาเราโกรธอ่ะเราจะส่งอารมณ์ความรู้สึกในระดับคลื่นหนึ่งร้อยห้าสิบออกไปทีเนี้ยถ้าเราส่งส่งคลื่นนี้ออกไป กลายเป็นเราเราอยู่ระดับหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยความโกรธหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะดึงดูดคนที่อยู่ระดับหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อ เหมือนอาจจะแบบดึงดึงเพื่อนดึง คือมีการอาจจะมีการปากเสียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหมายถึงว่าเราอยู่ระดับความโกรธดึงดูดความโกรธคนที่ชอบโกรธคนที่ชอบวินเข้ามาในระดับเดียวกันกับเราอันเนี้ย จะเป็นตัวบอกนะคะหรือถ้าอารมณ์กลัวอารมณ์กลัวเนี่ย อารมณ์กลัวเนี่ยมีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ยทุกคนกลัวมีอะไรมีอะไรบ้างกลัวกลัวเงินไม่พอใช้กลัวหาเงินไม่ได้กลัวเงินหมด กลัวคนนั้นจะว่ากลัวคนนี้จะว่ากลัวทุกอย่างอะค่ะอยู่ที่ระดับแค่ร้อยเนี่ยทุกคน เอ่อตั้งแต่ระดับความโกรธอะ ตั้งแต่ระดับความโกรธแล้วแล้วเอ่อลงมาเลยนะคะมันจะเป็นโซนด้านล่างโซนด้านล่างก็คือเป็นคลื่นระดับความถี่ที่ต่ำอะทุกคนหรือจะเรียกว่าหรือจะเรียกว่าพลังลบก็ได้ ถ้าเราถ้าเรากลัวใช่ไหม หรือเอา กลัวอะหรือแบบซื้อหวยอย่างเงี้ย เรามีความกลัวว่าเราจะถูกไม่ถูกเนี่ยเราส่งอารมณ์ความรู้สึกกลัวออกไป สุดท้ายมันก็ไม่ถูกเพราะอารมณ์ความกลัวของเรานี่แหละทุกคนตัวชาร์ตตัวเนี้ยมันจะใช้เอ่อมันจะใช้วัดระดับอารมณ์ความรู้สึกของเราหรือถ้าเป็นอันล่างสุดยี่สิบเนี่ย เอ่อทุกคนอาจจะอาจอาจจะอ่านไม่ออกเนาะอันนี้ก็คือเป็นความอัปยศ อารมณ์คำว่าความอัปยศในที่นี้ ประมาณว่านะคะคือเป็นการดูถูกตัวเอง การดูถูกตัวเองเนี่ยคือต่ำสุดเลยนะทุกคนดูถูกยังไงเช่น เธอไม่เก่งหรอก เธอน่ะมันทำผิดเธอน่ะมันทำพลาดเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง เนี่ย ถ้าเราส่งอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ออกมาเนี่ยนี่มันคือต่ำสุดแล้วนะทุกคนต่ำสุดของของมนุษย์คนหนึ่งอะ ที่จะส่งอารมณ์ความรู้สึกที่ต่ำออกไปคือความความความอัปยศหรือความความละอายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออารมณ์เนี่ยต่ำสุดเพราะฉะนั้นพอเราอยู่อารมณ์แบบพอเราอยู่อารมณ์ที่มันต่ำสุดอย่างเงี้ย เราก็จะส่งอารมณ์ความรู้สึกนี้ออกไปพอเราส่งออกไปมันก็จะดึงดูด ไม่ว่าผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ในระดับที่ยี่สิบอะเข้ามาเป็นประมาณว่าสมมุติเนาะตื่นสายตื่นสายไปทำงานอันนี้คือความความความอัปยศแรกเนาะพอตื่นสายเสร็จพอจะไปทำงานรถยางรั่ว สมมุตินะ สมมุติ สมมุติว่า เอ่อ พอรถ พอรถยางรั่วเสร็จ พอซ่อมได้เสร็จ ออกไปอีกหน่อย อาจจะฝนตกรถติด หรืออาจรถจะชนกัน อย่างเงี้ย เพราะเราส่งอารมณ์ความรู้สึกนี้ออกไปอ่ะ ทุกคนมันเลยมีแต่ดึงดูดเหตุการณ์ไม่ดีผู้คนสถานการณ์ไม่ดีสักอย่างอ่ะเข้ามา เราสังเกตจากโลกภายนอกได้เลยทุกคนว่าทำไม ทำไมเราเจอผู้คนแบบนี้ ทำไมฉันเจอแต่คนขี้โมโห ทำไมฉันเจอแต่คนโกหก ทำไมฉันเจอแต่คนชอบมาโกง ทำไมฉันเจอแต่คนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือโลกภายในของเราอ่ะ มันสะท้อนโลกภายนอก มันจะรู้เลยว่า อ๋อ ข้างในเราอ่ะ ส่งอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนออกไป อย่างเงี้ยค่ะทุกคน โลกของเราอยู่ในยุคพลังงาน เพราะฉะนั้นอารมณ์เท่ากับอนาคต นั่นหมายถึงถ้าวันนี้สิ่งที่เรา สิ่งที่เราไม่พอใจในชีวิตของเราอยู่ทุกวันนี้ อาจจะจน อาจจะ อาจจะมีหนี้ อาจจะความสัมพันธ์ไม่ดี นั่นน่ะ เกิดจากอดีตที่เราใช้อารมณ์ความรู้สึกไม่ดี ส่งออกไป ส่งออกไปจน จนสุดท้ายชีวิตเรามามีตามอารมณ์เราจากอดีตอะ ทุกคนอันนี้เก็ตไหม แล้วจะทำยังไงอะ เราถึงจะอยู่ในคลื่นที่สูงสูงได้ ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถยกคลื่นระดับความถี่ของเราขึ้นมาได้ ตรงนี้แหละทุกคนมันจึงจำเป็นต้องมีสมาธิเข้ามา เพราะว่าอะไร ทุกวันนี้พวกเราใช้ชีวิตกันแบบเร่งรีบอะ เราใช้ชีวิตกันแบบ ไม่ ไม่มีเวลาที่จะหยุดคิดเพื่อที่จะใช้สติสัมปชัญญะในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆอะ ถ้าทุกคนกำลังเจอปัญหา สมมติว่ามีคนด่าทอว่ามา ทุกคนก็จะดันอารมณ์ของทุกคนออกไป คือ